มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่รักเด็กๆมาก โดยเฉพาะเด็กผู้ชายคนนี้ ทุกๆวันเด็กผู้ชายคนนี้จะมาเล่นกับต้นไม้ เล่นเก็บใบไม้ ต้นไม้ก็จะให้ใบสวยๆกับเด็กคนนี้ แล้วเอามาทำมงกุฎพระราชา ใช่แล้ว เขาเป็นพระราชาของป่าไง บางครั้งเขาก็ปีนต้นไม้เล่น โหนกิ่งไม้เล่น และเวลาเขาหิว ต้นไม้ก็จะให้ผลไม้กินจนอิ่ม หลังจากนั้นเด็กผู้ชายคนนั้นก็จะเล่นซ่อนหากับต้นไม้ ถ้าเด็กผู้ชายคนนี้เหนื่อย เขาก็จะนอนหนุนรากของต้นไม้และหลับอย่างมีความสุข เด็กผู้ชายคนนี้ก็รักต้นไม้มากเหมือนกัน ต้นไม้มีความสุขมาก แต่ พอเวลาผ่านไป เด็กผู้ชายคนนี้ก็หายไป แล้วก็กลับมาใหม่ มาพร้อมกับแฟนของเขา มานอนหนุนรากคุยกับแฟนอย่างมีความสุข แล้วก็จากไป ต้นไม้คิดถึงเขาเหลือเกิน ต้นไม้เหงา เมื่อเด็กชายไม่ใช่ต้องเรียกผู้ชายคนนี้สิ เพราะเขาโตแล้ว เขากลับมาหาต้นไม้ ต้นไม้ก็พูดว่า
มา มา มาเล่นกับฉันสิ มาเอาใบไม้ไปทำมงกุฎพระราชาที่เธอชอบเล่นไง มาปีนต้นฉันเล่น มาโหนกิ่งฉันเล่น มากินผลไม้ของฉันสิ เวลาเธอหิวไง หรือจะนอนหนุนรากของฉันก็ได้
ฉันโตเกินไปที่จะเล่นอย่างนั้นแล้วล่ะ ฉันต้องการเงิน เธอมีเงินให้ฉันไหมล่ะ
เงินหรือ โอ้ ฉันไม่มีเงินเลย ฉันมีแต่ใบกับผลไม้นี่ล่ะ ผลไม้ เธอเอาผลไม้ของฉันไปขายในเมืองสิ แล้วเธอก็จะได้เงินตามที่เธอต้องการไง
ผู้ชายคนนั้นจึงปีนขึ้นไปเก็บผลไม้ ผลไม้มากมาย แล้วเอาไปขายในตลาด ต้นไม้มีความสุขมาก แล้วผู้ชายคนนั้นก็หายไปอีก หายไปอีกนาน ต้นไม้คิดถึงเขาเหลือเกิน ต้นไม้เหงา และแล้ววันหนึ่งผู้ชายคนนั้นก็กลับมาอีก ต้นไม้ดีใจมาก
มามา มาเล่นกับฉัน มาปีนต้นฉันเล่น มาโหนกิ่งของฉัน มาเอาใบไม้ไปทำมงกุฎพระราชาที่เธอชอบไง มาเล่นซ่อนหากัน
ฉันไม่ว่างที่จะเล่น แล้วฉันก็โตเกินไปที่จะเล่นแล้วล่ะ ฉันต้องการบ้าน ฉันต้องการมีครอบครัว ฉันต้องการลูก แล้วฉันต้องการมีบ้านที่อบอุ่นด้วย
ฉันไม่มีบ้านอ่ะ ป่าทั้งป่าก็คือบ้านของฉัน แต่ เธอเอากิ่งของฉันไปทำบ้านสิ
ผู้ชายคนนั้นจึงตัดเอากิ่งไม้ทั้งหมดไปสร้างบ้าน ต้นไม้มีความสุขมาก แล้วผู้ชายคนนั้นก็หายไปอีก หายไปอีกนาน และแล้ววันหนึ่งเขาก็กลับมา ต้นไม้มีความสุขมาก
มา มา มาเล่นกับฉันสิ
ฉันแก่เกินไปที่จะเล่นแล้ว ฉันต้องการเรือ เรือเพื่อพายไปจากที่นี่ ฉันอยากไปจากที่นี่ ที่ที่วุ่นวาย เธอมีเรือให้ฉันไหมล่ะ
ตัดต้นฉันสิ เอาต้นฉันไปทำเรือไง แล้วเธอก็จะได้พายเรือไปจากที่นี่ได้
ผู้ชายคนนั้นจึงตัดต้นไม้และแบกไปทำเรือ ต้นไม้มีความสุขมาก แต่จริงเหรอ และหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็กลับมาอีก
ฉันเสียใจจริงๆ ฉันไม่มีอะไรให้เธออีกแล้ว ผลของฉันก็หมด
ฉันไม่มีฟันที่จะแทะผลไม้อีกแล้วล่ะ
กิ่งของฉันก็ไม่มีอีกแล้ว
ฉันแก่เกินไปที่จะโหนกิ่งของเธอแล้ว
ต้นของฉันก็ไม่มีแล้ว
ฉันปีนต้นไม้ไม่ได้แล้ว
ฉันเสียใจจริงๆ
ฉันก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว นอกจากที่เงียบๆเพื่อที่จะนั่งพักผ่อน
ที่เงียบๆ ที่นั่งเงียบๆ
ใช่ ฉันต้องการนั่งพักอยู่ในที่เงียบๆ
งั้นมานั่งบนตอไม้ของฉันสิ
ผู้ชายคนนั้นจึงนั่งพักบนตอไม้อย่างสงบ ต้นไม้มีความสุขมาก